ถ้าคุณชอบที่เที่ยวประมาณแม่กำปองนะคะ แต่ว่าอยากหาที่ที่มันสงบยิ่งกว่านั้นนะคะ ต้องมาที่นี่เลย บ้านป่าเหมี้ยง จังหวัดลำปาง บรรยากาศดีมาก ก็คือมีแค่เราด้วยนะ ใหญ่มาก <laughs> เฮ้ย มันเหมือนลูกไอ้เนี่ย ตะขบ ที่นี่เป็นหมู่บ้านเล็กๆกลางป่าค่ะทุกคน ก็อยู่ทางเดียวกับแม่กำปองเลยนะคะ เลยมาประมาณไม่ไกลมากนะคะ ประมาณครึ่งชั่วโมงได้ ความโดดเด่นของที่นี่นะคะ นอกจากธรรมชาติแล้วก็ยังจะมีเสียงลำธารนะคะ ก็เราก็มาพักที่พักที่ติดกับลำธารด้วยนะคะ ที่นี่ชื่อว่ากฤษณาธาราโฮมสเตย์ค่ะ ก็อยู่ในหมู่บ้านเลยนะคะ หมู่บ้านป่าเหมี้ยงก็เป็นชุมชนเก่าแก่ที่ยังคงวิถีชีวิตแบบเดิมนะคะ โดยการทำอาชีพที่เขาทำก็คือการปลูกเมี่ยงนั่นเองนะคะ ซึ่งมันก็เป็นที่มาของชื่อหมู่บ้าน บ้านป่าเหมี้ยง สำหรับคนที่ไม่รู้จักเมี่ยงนะคะ อ่าเดี๋ยวเราก็จะพาไปดูวิธีการเก็บเมี่ยงแล้วก็ชาด้วยนะคะ โดยจะให้พี่เจ้าของโฮมสเตย์นี่แหละค่ะ พาไปนะคะ พี่ติงลี่นะคะ น่ารักมาก ชอบเขาใส่ชุดน่ารักด้วย ที่นี่คือร้านใบเมี่ยงคาเฟ่แอนด์บิสโตรนะคะ ก็เราแนะนำเลยถ้าแบบมีโอกาสได้มาที่ป่าเหมี้ยง เพราะว่าที่นี่มันจะเป็นแบบ สไตล์เหมือนแบบอยู่บ้านนะคะ แบบ feel feel อยู่บ้าน แล้วก็ รอบล้อมด้วยธรรมชาติ
ที่นี่นะคะร้านคาเฟ่เป็นร้านอาหารอัตลักษณ์ชุมชนสร้างสรรค์ ชื่อว่าใบเมี่ยงคาเฟ่แอนด์บิสโทรนะคะ เราเอาพืชวัตถุดิบที่เป็นพืชเศรษฐกิจของหมู่บ้านนะคะ ได้แก่ใบเมี่ยงนะคะ แล้วก็พืชอื่นๆ แต่นางเอกของเราก็คือใบเมี่ยง ใบเมี่ยงคืออะไร ใบเมี่ยงคือใบชา ใบชาที่เป็นใบชาอัสสัม และที่นี่ที่ดีที่สุดก็คือว่าเรามีการดูแลกันเอง ถ้าใครใช้ยาฆ่าแมลงยาฆ่าหญ้าเราปรับกันเองคนละ หนึ่งหมื่น บาท ใช่ ทำไมถึงมีใบเมี่ยงคาเฟ่แอนด์บิสโทร เราไม่ได้แค่หวังว่าเราจะทำอาหารให้คนกินเท่ๆเป็นคาเฟ่ แต่เราอยากให้ วัฒนธรรมการอยู่การกินและการอนุรักษ์ป่า แล้วก็การรักษาเมี่ยงโบราณของเรายังคงอยู่นะคะ
เดี๋ยวเรา มาลองชิมดีกว่าครั้งแรก ไม่เคยกินมาก่อนเลย อืม มีความแบบ ใส่น้ำผึ้ง น้ำผึ้งมะนาว สุดยอดเลย เยลลี่นะคะทุกคน มีเยลลี่ข้างบน ใหญ่มาก หนูชอบตรงที่แบบทำในบ้านเลยค่ะ มันแบบ บรรยากาศเหมือนอยู่บ้านอะไรเงี้ย ดีมากเลย ข้าวซอยเนื้อ โอ้โห สวยงามมาก จนไม่กล้ากินแล้วค่ะ <laughs> สวยเกิน อันนี้ข้าวซอยไก่เนาะ เส้นอุด้งนะคะ ทำเองเหรอคะ
ใช่ค่ะ เราเอาใบเมี่ยงสับ
โอ้ สุดยอดเลย เดี๋ยวเรามาลองกินกันดีกว่า กินแบบไม่ใส่กะทิก่อนแป๊บหนึ่ง อืม อืม อร่อยมาก โอ้ ไม่เคยเห็นเส้นแบบนี้เลยนะ อืม นุ่มมาก
อันนี้นะคะหยิบขึ้นมาแล้วก็โกยใส่ปากทีเดียวเลยนะคะ ต้องทานทีเดียวเลย เพราะมันจะรสชาติมันจะสมดุลกันของทุกอย่างนะคะ
แต่เรามาลองกินกัน ที่เขาบอกว่าให้กินคำเดียวหมดเลย แต่มันใหญ่นะ ยังไงอะใช้ใช้ส้อมเหรอ อืม พูดไม่ได้เต็มปากเต็มคำ มันจะมีความ มีความหวาน หวานของถั่ว ที่ผสมน้ำตาลแล้วก็
มะพร้าว
อ๋อ ขิงดองที่มันจะมีความเปรี้ยวๆ บวกกับอันนี้ สรุปก็คือมันก็เป็นเปรี้ยวๆหวานๆนั่นแหละค่ะ แต่ว่ามันอาจจะแปลกๆหน่อยนะ เราเข้าใจแล้วว่าทำไมเขาถึงแนะนำให้กินคำเดียวก่อน โอ้ บ๊ายบาย เอ้ยน่ารัก น่ารักมาก วิสะพานดอกเสี้ยว เออ วันนี้เราน่าจะมาเดินเล่นเนาะ ค่อยเดินพรุ่งนี้เช้าแล้วกัน อ้า เชี่ยโคตรชันเลย โอ้โห โอ้โห ชันมาก ตอนนี้เราจะไปไล่ป่าเมี่ยงกันนะคะ ไล่ชา อุ้ย
ตรงนี้ก็จะเป็นสวนเมี่ยงของที่พักนะคะ ปกติเมี่ยงนี่เราจะเก็บหลังเดือนพฤษภาค่ะ หมา หมามันอยู่ที่นี่อะค่ะ นอนเฝ้าสวน <laughs> ถึงเวลาก็เอาข้าวมาให้ค่ะ
อืม มันเป็นเหมือนใบมีดเนาะ
ใช่ค่ะ เป็นใบมีดค่ะ อันนี้เขาก็จะเรียกว่าปอบ สำหรับเก็บเมี่ยง
ปอบ
ไม่ใช่ปอบเหมือนอีสานที่แบบว่ามีผีปอบไม่ใช่นะ <laughs> อันนี้คนละแบบกัน
ปอบ ปอบอ๋อ
เสียวใช่ไหม
เงี้ยเหรออ้าวแล้วพี่กลับเก็บเร็วๆยังไงอะ
ใช่ค่ะ ชำนาญแล้ว
ทำไมหนูไม่รู้สึกว่ามันจะเร็วได้เลยอะ มันเร็วสุดอะ มันจะเป็นต้องครึ่งเดทๆไหมอะไรเงี้ย
ใช่ค่ะ เราต้องเก็บครึ่งหนึ่ง แต่ครึ่งแบบ
อืม
ครึ่งตรงแบบอันนี้หน่อยก็ได้
อันนี้ใช้ทำอะไรเหรอ
อันนี้ก็ใช้สำหรับมัดเมี่ยง เก็บเสร็จแล้วก็จะมัด กับ
อันนี้เราต้องเอาไปทำอะไรต่อคะเนี่ย
เราก็จะเอาไปนึ่ง นึ่งแล้วเราก็จะเอาไปหมัก
อ๋อเอาไปหมัก
เวลาเราเก็บชาเราก็จะเก็บ ที่มันมีสามยอด แบบนี้ค่ะสามใบแบบนี้ก็คือยอดชา
อืม เขียวสวยมาก บ้านป่าเหมี้ยงมีมานานหรือยัง
มีมานานแล้วค่ะ
พี่พอจะรู้ประวัติบ้างไหมคะ
ก็ประมาณสองร้อยกว่าปีที่ว่าคนมาอยู่ที่นี่นะคะ ก็จะมีตำนานเรื่องเล่านะคะเนาะ แต่ก่อนก็จะมีพระที่ว่า มาธุดงค์อยู่ที่นี่ แล้วก็เหมือนแบบไปได้ใบชามาใช่ไหมคะ แล้วก็มาให้ ชาวบ้านมาเอามาดื่มอะค่ะ แต่ มีคนถามว่าทำไมถึงไม่ง่วงนอนอะไรประมาณเนี้ย ก็เป็นเรื่องเล่ามา ก็เลยมาให้ชาวบ้านลองมาปลูกดู ก็จะเป็นชา ที่นี่ก็จะปลูกผสมกันก็คือปลูกชากาแฟแล้วก็เมี่ยง ก็ไว้สำหรับนั่งทานข้าวตอนกลางวัน <laughs> ใช้ชีวิตแบบ slow life
เม็ดกาแฟ มันเป็นสีแดง เฮ้ย มันเหมือนลูกไอเนี่ยตะขบ <laughs> แต่มันแข็ง อืม หวาน อืม กาแฟมันหวานขนาดนี้เหรอ
นี่จริงๆอันนี้คือเอาไปทำ เป็นกาแฟ
อ๋อ เข้าใจแล้ว เข้าใจแล้ว เสียงแมลง เสียงนกเหรอ ไม่ใช่ อันนี้แมว เอ้ย อันนี้ลิง มะหลอด
ต้นนี้หวาน
เปรี้ยวๆ อีกต้นหนึ่งหวานเฉย เหมือนไม่ใช่ผลไม้อย่างเดียวกัน ว้าว อันนี้คือต้นดอกเสี้ยวนะคะทุกคน
ใช่
คือเราเห็นหลายต้นมากเลยนะในหมู่บ้าน
แยะจะกินแต่ดอกอืมงั้นแสดงว่ามีอีกต้นหนึ่งที่
อันนี้เขาเอาไปทำอะไรบ้างคะเนี่ย
ก็จะเอาไปทอดค่ะ ทอดแล้วก็เอาไปยำได้
โอ้ จริงเหรอ
แล้วก็จะทำเป็นไอศครีมดอกเสี้ยว เป็นไอศครีมโฮมเมด
ไอศครีมได้ด้วย สุดยอดเลย เราว่าหมู่บ้านป่าเหมี้ยงก็ feel เดียวกับแม่กำปองนะคะ แต่ว่ามันจะเงียบกว่า เหมาะกับคนที่ชอบแบบ slow life ไม่ชอบวุ่นวายกับใครนะคะ ที่นี่ก็จะ feel แบบได้ยินเสียงลำธารเหมือนกัน อย่างที่พักของเราก็ได้ยินเสียงลำธารตลอดเวลาเลย ก็สบายหูดี <laughs> ชิล ข้าวเย็นมื้อนี้จะเป็นมื้อพิเศษนะคะ เพราะว่าพี่เขาจะทำกับข้าวให้เราดูด้วย แล้วเราก็จะช่วยเขาทำด้วยนะคะ เป็นการเรียนรู้เนาะ เพราะว่าเราก็ไม่เคยทำอาหารเหนือ ก็เป็นอะไรที่น่าสนใจสำหรับเรานะคะ
น้ำพริกอ่องแต่ละที่อาจจะรสชาติอาจจะแตกต่างกันออกไป บางที่ก็จะหวานใช่ไหมคะ บางที่ก็อาจจะเปรี้ยวใส่มะเขือเทศเยอะ แต่มาลองชิมน้ำพริกอ่องที่ลำปางดูนะคะ ทำเมนูต่อไปก็คือผัดลูกฟักแม้วนะคะ
ลองกินสดๆดูดิ เป็นไงวะ มันเหมือนมะม่วงเลยเนี่ย เหมือนอะไรวะ มันแบบ กรอบๆ เมนูต่อไปยำผักกูดนะคะ เป็นแบบนี้ เขียวๆ อร่อยจนต้องกินในกะละมังนะคะ โอ้ my god เราทำหลายอย่างมากเลยวันนี้ มีอะไรเนี่ย น้ำพริก มีของทอด ยำ ของผัด โอ้ย มีไส้อั่วด้วย ทุกอย่างอะวันเนี้ย เยอะมาก ข้าวหน้าตาเขาก็น่ารักเกิน อันนี้มันเป็นน้ำอะไรเนี่ย
ชามะนาวค่ะ
ชามะนาวเหรออะ หน้าตาแบบน่ารักอะ น่ารักเกิน
มีดอกไม้ด้วย
<laughs>
นี่นะคะ อืม อร่อยค่ะ นี่นะคะ เป็น ก็เป็นดอก กรอบมาก น้ำพริกอ่องนะคะ ที่เราทำเองกับมือหรือเปล่า ดูนะคะ อืม อร่อยค่ะ น้ำพริกอ่องนะคะ ก็จะมีผักให้จิ้มด้วย
ฟักแม้วใส่ไข่ อืมอร่อย ยำผักกูดครั้งแรกนะคะเนี่ยไม่เคยกินเลย อืม อืม อร่อย อืมอร่อยมาก มันจะอร่อยทุกอย่างขนาดนี้ ได้อย่างไร มันเหลือเชื่อ อืม อุ้ยอันนี้ฟักแม้วเราเพิ่งเคยเห็นต้นครั้งแรกนะเนี่ย เราอันนี้มันยังเล็กอยู่เลยลูกมันอะเหมือนตำลึงมากแค่มันจะใบใหญ่กว่า ดูลูกดิ <laughs> เราจะเดินไปป่าเมี่ยงคอฟฟี่ข้างบนตรงนี้เพราะว่ามันมีวิวสวยนะคะ เห็นวิวของหมู่บ้านเลย ระหว่างทางก็ผ่านเนี่ยแหละค่ะ สะพานรักดอกเสี้ยว ก็จะเป็นลำธารนะคะ แล้วว่าถ้ามาหน้าแบบฝนปลายฝนต้นหนาวอะไรเงี้ยลำธารอาจจะน้ำอาจจะเยอะกว่านี้นะ แต่มันก็สวยอยู่ อากาศยามเช้าเย็นสบายมาก โฮมสเตย์น่าจะเยอะอยู่นะหมู่บ้านนี้ สไตล์เขาก็จะเป็นแบบนี้แหละค่ะ ประมาณแบบทำจากไม้ ธรรมดาเรียบๆง่ายๆนะคะ อันนี้มันคือดอกอะไร อืม หอม ฮัลโหล สวัสดีค่ะ ชื่ออะไรคะ <laughs> เอ้ยไก่เขาพูดอะไรกุ๊กกุ๊ก กุ๊ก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  อันนี้ดอกอะไรไม่รู้แต่ช่วงนี้เราเห็นเยอะมากทั้งแม่กำปองแล้วก็ที่ป่าเหมี้ยง มาเช้ามากไม่รู้เขาเปิดหรือเปล่าเนี่ย ป่าเหมี้ยงคอฟฟี่นะคะใครอยากดูวิวหมู่บ้านให้มาที่นี่เลยค่ะ สวยมาก ว้าว ป้าคะหมู่บ้านนี้ หมู่บ้านนี้มีคนเยอะไหมคะประชากรประมาณกี่คน มีคนประมาณสามร้อยกว่าคนเหรอคะ อันนี้จะไปไหนคะเนี่ย
ก็มาเก็บผักเอาไปใส่ซุปขนุน
อ๋อ
บ้านยายอยู่ตรงนั้น
อ๋อโอเคค่ะโชคดีนะคะ เดี๋ยวเราไปกินข้าวเช้ากัน แปดโมงแล้วสวัสดีค่ะ ดูนี่ขนาดหน้าร้อนยังต้องผิงไฟ อากาศจะดีขนาดไหน พี่ชื่ออะไรคะ
ชื่อเด่นครับ
พี่เด่นเป็นแฟนของพี่ติงลี่เนาะ
ครับผม
อ่าพี่เขาจะสอนเราทำดริปกาแฟ
ครับอันนี้เป็นกาแฟสดจากที่สวนนะครับ
กาแฟสดจากสวนเลยโอ
กาแฟ ครับอาราบิก้า
้ อาราบิก้าเนาะ
ครับ นี่ก็จะเป็น กะลา ที่เราครับที่เราสีเชอร์รี่ออกแล้วครับ
กะลา อ่า
ที่เม็ดสุกสีแดงเขาเรียกว่าเชอร์รี่
อืม
แล้วก็เอามาสี แล้วก็เอาไปตากแดด
ค่ะ
แล้วก็จะเป็นกะลาเลยครับ
อ
แล้วเราไปสีอีกรอบนึงจะเป็นสารกาแฟ
ืม
สีกะลาออก มาเป็นสารแล้วเรามาคั่ว
อืมก็จะเป็นสีนี้
คั่วครับคั่วเสร็จแล้วเรามาบด แล้วก็เราเราก็จะมาดริฟกาแฟกันครับ
อืมอืมล้างกระดาษก่อน
ใช่ครับ นี่เป็นคั่วเข้มนะครับ
ค่ะ
วนเลยครับวนน้ำเลย
ทำไมพี่โชคดีจังเลยได้มีบ้านติดลำธารอย่างนี้คะพี่ทำบุญด้วยอะไรคะ สีออกเป็น
ครับ
ส้มๆนิดหน่อยเนาะ
มันจะเป็นชาเขียวครับ
ชาเขียวอ๋อ
ครับชาเขียวอาซัม
อันนี้ก็ปลูกเองเหมือนกันเหรอคะ
ครับ ที่เราไปเมื่อวานนะครับอยู่ฝั่งขวามือ
อ๋อโอ้ดีมากเลยอ่ะ
ครับ
อืม รสชาติดีมากอากาศแบบนี้ต้องกินน้ำร้อนๆแบบนี้แหละค่ะ <laughs> ขอบคุณค่ะ
ครับ
พี่ก็อย่าลืมกินข้าวด้วยนะคะโอเค
ครับผมครับผมครับครับ ตามสบายเลยครับ
ค่ะ ห้องข้างบนคือห้องที่เรานอนนะคะ กับข้าวเรานะคะก็จะมีข้าวต้มโห
โอ้โห
ข้าวต้มหมูเนาะ แล้วก็ผัดกะหล่ำ เมี่ยง แล้วก็ขนมหวาน แล้วก็แตงโม เมื่อคืนก็กินไม่เหลืออะไรเลย
ตอนนี้ก็จะไม่เหลือแล้ว
อืม ไม่ใช่หมดถ้วยเลยนะ หมดหม้อ <laughs> บรรยากาศดีมาก ก็คือมีแค่เราด้วยนะ วันนี้ไม่มีใครเลยนะคะ ทั้งโฮมสเตย์ มีแค่พวกเราเท่านั้น
นี่นะคะเราจะกินลองชิมกาแฟกันอืม
ดีมากเนาะ
อร่อยค่ะ
สำหรับทริปแม่กำปองแล้วก็ทริปป่าเมี่ยงของเราก็จบลงไว้เท่านี้นะคะทุกคน เป็นไงบ้างคะน้องอาบูสนุกไหม
สนุกมากค่ะของกินอร่อยที่พักสบายธรรมชาติสุดๆ
<laughs> โอเค ขอบคุณทุกคนที่รับชมนะคะ
บ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบาย